วัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง My Lemon TV นะคะ วันนี้เราอยู่ใน map เอ่อ Murder Mystery สองนะทุกคน วันนี้เราจะมาเอ่อเล่นกัน เออใช่เล่นเฮ้ยทุกคนเริ่มแล้วเอ้ยไม่ใช่เริ่ม คนที่ชนะคือเอ่ออะไรนะนายอำเภอ ดูซิว่ารอบตานี้เราจะได้เป็นฆาตกรไหม หลังจากที่เราไม่ได้เป็นฆาตกรโคตรนานเลยทุกคน ขี่ม้าเรนเดียร์ขี่ไม่ได้อะเหยียบแต่เหยียบได้แต่ขี่อุ้ยนี่มันดูรอบเหรอหมดเทศกาลนี้แล้วนี่เขาน่าจะเอาออกได้แล้วนะนะมารอกันค่ะว่าเราจะได้เป็นอะไรอืมเออทุกคนเราติดผู้บริสุทธิ์อีกแล้วว่าเราเป็นบ่อยมากเลยนะผู้บริสุทธิ์อะ <coughs> แล้วเราจะไปหาที่แอบจากไหนเนี่ย เราได้ที่แอบแล้วเรานั่งแล้วทุกคนมานั่งไม่ได้เชื่อเราดิคนเราไหลเราต้องนั่งเรานั่งได้แล้วเราก็รอนะคะว่าฆาตกรจะมาเห็นเราหรือเปล่า แต่เราก็ไม่อยากให้เห็นสักเท่าไหร่หรอก <laughs> ดูสิว่าฆาตกรคือผู้ใดได้ยินแต่เสียงเก็บเหรียญน่ะอืมทุกคนได้ยินเราได้ยินแต่เสียงเก็บเหรียญเราไม่ได้ยินอะไรเลยเฮ้ยมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นแล้วนะครับอุ้ยฆ่ากันแล้วอุ้ยชนะแล้วด้วยใครเป็นน่ะใครเป็นฆาตกรคนนี้เออคนนี้เป็นฆาตกรนะคะอืมเอาอันนี้ก็ได้อะ <coughs> ตอนนี้ก็รอนะคะรอไปเลยครับยี่สิบสี่ชั่วโมงอีอี <laughs> ตอนนี้ก็รอออกมาแล้วนะทุกคน เฮ้ยเราได้เป็นผู้สรุปบริสุทธิ์ตลอดเลยเราไม่ค่อยชอบเลยเพราะเราชอบแอบแค่นั้นแหละ อุ๊ยตก อุ๊ยเกิดการยิงกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ชนะแล้วนะคะเรากำลังหลบหนีนะไม่ใช่หลบหนีนะ ซ่อนแอบ คนนี้ไปเหรอ โอเคไม่เป็นไรหรอกมั้ง มาแล้วก็ชนะไปแล้วนะคะ อุ้ย โอ้ยเล่นแบบอะไรดีเอาแบบนี้หรอ แบบอย่างวะ แบบอะไรอะ แบบอะไรวะเนี่ย มันด่านอะไรอะ เรากำลังงงกับด่านนะมันคือด่านอะไร เดี๋ยวก็คงรู้เองมั้ง ไปกันเลยขอเป็นฆาตกรมากก็ดีนะ ผู้บริสุทธิ์ตลอดเลยเออ เราจะไปผู้บริสุทธิ์ infinity ไม่ได้นะคะ เอิมขอให้ไปสักสองสามตาก็ยังดีนะ ให้ฆาตกรเนี่ย เฮ้ยเธอน่าสงสัยมากเลย อุ้ยนั่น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  แอบแอบเฮ้ยแอบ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 ยังเรียกผมอะ เราสายแอบ ฆ่าเราไม่ถนัดหรอก มันไม่มีให้แอบเลยอะทุกคนเนี่ยมันไม่มีแอบเลย นายเราก็ตกใจไปนะนายไม่อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย นายมีคนมาเราแอบแบบ นายคนนั้นเป็น เฮ้ยน่าขนลุกมากเลย ปิดประตูด้วยปะวะดึงประตูปิดเลยอ่ะเออ เราต้องอยู่ตรงนี้จนกว่าละเอิมฆาตกรจะมางั้นเหรอ อะไรอ่ะ เอิมอ่านไม่ออกขอโทษ เราจะพิมพ์เครื่องหมายงงไปละกันนะคือแบบ เราทุกคนก็รู้นี่ว่าเราไม่เก่งอังกฤษอะ หอ ทุกคนรู้ ทุกคนรู้หมดเลย ว่าเราไม่เก่งอังกฤษ มันแปลว่าอะไรไม่รู้ กลัวแปลผิด ฮิฮิ คลิปที่แล้วมันแกล้งเราอะ หมายถึงไอ้ลูกที่มันตั้งงนแกล้งเรา พิมพ์ภาษาไทยได้ไหมคะพี่ อืม ตกใจ เฮ้ย หอยหลอดมานี่เร็ว เดี๋ยวฆาตกรก็มาเห็น ก็กลัวเป็นขี้ไว้ตรงนี้ก่อน อย่า อุ้ยนั่นมันเร็ว น่ากลัวมากเลย แล้วก็รอนะคะ ฆาตกรมันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย ตกใจจริงเว้ย มันแปลว่าอะไรไม่รู้เลย คือนี่ก็จะเอะตัวเองเว้ย อืม ก็บอกเขาบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าตลกเหรอ โอ้ตลกมากเลยฮ่าฮ่าฮ่า อืม อืม อยากเล่นแมทต้องแช่แข็งอ่ะ แมปอะไร เอิมเอาด่านอะไรก็ได้ที่เล่นได้แล้วสบาย แล้วก็แมปไม่ต้องใหญ่มาก เพราะว่าถ้าเราเป็นฆาตกรมันจะลำบากเหลือเกิน ก็รอไปเลยนะคะ เฮ้ยผู้บริสุทธิ์อีกแล้วว่า เราเป็นอะไรอะทำไมต้องเป็นผู้บริสุทธิ์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ว่าตรงนี้มีที่ซ่อนปะ คือ ตกใจจริง ตกใจจริงอะทุกคนเรากรีดร้องทุกคนเรามาลึก อันนี้คือคนที่เป็นนายอำเภอล่ะ คนนี้ ทุกคนมันปามีดไม่ยั้งมือเลยอ่ะ อ่ะอ่ะ ไหนๆเราก็ตุยเย่ไปเสร็จแล้วก็ขอปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ เพราะเดี๋ยวคลิปเรายาวไปนะคะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะ ฮิฮิ เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อไป คลิปแบบ เราจะเดี๋ยวถ้าวันวันจันทร์หรือวันจันทร์ถึงศุกร์เราจะลงคลิปช้าหน่อยนะ เพราะเราเป็นโรงเรียน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ